ข้อที่1 4 7 9 9 8 ตอบค่ะ
37
37ถูกต้องข้อต่อไป3 8ลด4 7 5ตอบค่ะ
17
ขอข้อนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ3 8อ่าน
11
ลด4อ่าน7อ่าน
14
5
19
ข้อต่อไป6 4 1 3 6ตอบค่ะ
0
20ถูกต้องค่ะข้อต่อไป2 8ลด7 6ลด8ตอบค่ะ
1
1ถูกต้องเก่งมาก